โอ้ยยากเหลือเกินท่อควั่นท่อดัดมันเลือกยากงี้วะ ท่ออินเตอร์ยาวแบบนี้ อันไหนมันจะเจ๋งกว่ากันอันไหนมันจะแรงกว่ากัน เดี๋ยวไปพิสูจน์ให้ดูจัดจะ สยามกูรูสวัสดีครับมาวันนี้คำถามที่ถามโคตรจะบ่อยท่อดัดท่อควั่นถามแม่งนั่นน่ะบางคนก็บอกว่าท่อควั่นแม่งรั่วง่ายกว่าบางคนก็บอกว่าท่อดัดแม่ง flow ดีกว่าถามหน่อยเมืองไทยมีคนเคยพิสูจน์หรือยังว่า flow ไหนมันดีกว่าวันนี้จะแบ่งเป็น2ทีมนะไอทีมที่ชอบท่อดัดก็บอกว่า
มันต้องดัดดิพี่มันถึงจะแรง ต้องแบบดัด
ดัดดิพี่แม่งสวยด้วยแรงด้วยโปรโคตรดี
ผมว่าท่อดัดอะดีกว่าท่อควั่นแน่นอนโฟอากาศดีกว่าอยู่แล้ว
ไอทีมที่ชอบท่อควั่นก็บอกว่า
ชอบแบบควั่นค่ะเพราะว่าสวยกว่าแล้วก็น่าจะแรงกว่า
งานควั่นนะครับดีกว่ายังไงก็ดีกว่าแน่นอนครับผม
จะไปสู้ควั่นได้ไงวัยรุ่นยุค90ก็ใช้กันมันตั้งนานทั้งแรงทั้งสวยเสริมบารมีโอ้โหสู้ไม่ได้หรอกดัดอะ
มาลองดูกันว่าการ test flow วันนี้เรา test ยังไงกันถ้าเกิดเอาแค่โง่ๆเลยแค่ใส่ไปข้างหน้าแล้วปรับเครื่องดูดดู flow ผมว่ามันง่ายเกินไปว่ะจะให้มันเห็นภาพจริงๆอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือ5ชุดนะคือเราเอาชุดท่อแทนท่อยางของ 1.9 อีซู 1ชุดเนี่ยมีท่อนนี้1ท่อนท่อนสั้น1ท่อนเราเอามาต่อกัน5ท่อนถ้าเกิดมีค่า flow rate ที่มันต่างกันจริงๆมันจะเห็นภาพชัดกว่าการทดลองแค่แบบสั้นๆแค่นี้ดังนั้นเราจะทำแบบนี้2รอบรอบแรกใช้ท่อดัดต่อกันเป็นชุดแบบนี้รอบ2ใช้ท่อควั่นต่อเป็นชุดแบบนี้เหมือนกันแล้วมาดูว่าค่า flow rate ที่ทุกคนเถียงกันว่าท่อดัดดีกว่าท่อควั่นมันจริงหรือมั่วนิ่ม มาทดลองกันพลเราฝั่งท่อดัดมั่นใจแค่ไหน
100% ครับ
ว่าอะไรแพ้
ชนะเลยครับ
<laughs> โอเคน้องนนท์คิดว่าไงครับ
ผมว่ายังไงท่อขวัญก็แรงกว่าอยู่แล้วพี่
ขวัญหรือควัน
ควันพี่ควัน
ควันนะไม่ใช่ขวัญนกเขาไม่มีให้นี่ แพ้ทำอะไร
แล้วแต่เลยละกัน
ปีนต้นไม้นะ <laughs> โอเคขั้นตอนแรกลองแบบดัดทั้งหมดต่อกันถูกว่าพลเราต่อโครงสร้างเดียวกันหมดนะรูปทรงแบบนี้เหมือนกันหมดทั้งคู่นะ อ้าว เฮ้ยใครตลกแดกเนี่ย <laughs> เดี๋ยววางเครื่องก่อน29 29ประมาณ28กว่า29รอบแรกนะ จบวิทย์วะเดี๋ยวไปคำนวณหาค่าเฉลี่ยนะรอบ2เริ่มได้29 28กว่า แสดงว่าค่า2รอบใกล้เคียงกันผมว่าแม่นนะรอบต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยนชุดท่อควั่นใส่ลงไปแล้วดูว่าค่าจะต่างกันไหม มาฝึกงานบริษัทพี่ได้ยังไงวะ
โอ้ติดตามพี่มานานแล้วครับ
ติดตามที่จะมากระทืบเหรอ
ไม่ใช่
แล้วบอกอาจารย์ว่าอะไร
บอกว่าอยากมาทำเทอร์โบครับผมอยากมีอะไรที่แตกต่าง
อยากมีอะไรให้แตกต่าง
ใช่
ทรงผมมันก็ต่างกันแหละตอนเนี้ย
โคตรหนักเลย
โอเครอบ2มาดูกันว่างานควั่นการ flow ของอากาศเป็นไงบ้าง โอเคกล้องจับนะ2400 3,000ถ้วน ไหนกล้องจับหน้าโยนหน่อยดิ <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนป่าช้าเลยวะเงียบๆ
มั่นใจเลยครับ
โอเครอบ2 2 4 1 2400แล้วกัน 3,000 เหมือนเดิม ไปถอดเสื้อเป็นต้นไม้ <laughs> โอเคก็เป็นการ test flow rate คร่าวๆให้เห็นนะครับว่าท่อดัดกับท่อควั่นมันมีการแตกต่างกันยังไงนะครับดูตามตัวเลขกันเลยนะผมไม่บอกว่าไหนดีกว่าไหนแย่กว่าดูตามตัวเลขกันได้เลยนะครับผม ทดลองกันไปแล้วท่อดัดข้อควั่นสิ่งที่มันมีผลต่อ flow rate สำคัญที่สุดก็คืออะไรก็คือรอยต่อด้านในที่มันมีขยักยิ่งรอยเชื่อมเยอะเท่าไหร่ไอ้ข้างในมันก็มีความเละขนาดนั้นนับไปดิว่าชุดหนึ่งมันมีรอยเชื่อมกี่อันนะนับตามพี่นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เท่ากับว่าท่ออินเตอร์1ชุดแทนท่อยางของ 1.9 เนี่ยมีรอยตัดอยู่ทั้งหมดรอยเชื่อมเละๆข้างในอ่ะ20 จุดผมบอกว่า 20 จุดมีผลแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นคือโอกาสที่จะทำให้เกิดรอยรั่วสูงมากเปรียบเทียบกับท่อดัดเรื่องรั่วต้องคุยกันไหมเรื่องรั่วไม่ต้องคุยมันไม่มีโอกาสรั่วแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมรถแข่งสมัยนี้ทุกคันถึงเปลี่ยนกันเป็นท่อดัดกันหมดแล้วรถของเรารถเฟกก็เป็นท่อดัดเหมือนกันเพราะเราเชื่อว่าการ flow ที่ดีมันต้องมีผลดีกว่าท่อควั่นแน่นอนนี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะเดี๋ยวไปดูว่าถ้าเกิดเป็นการทดสอบเกี่ยวกับท่ออินเตอร์เนี่ยมีอีกรูปแบบหนึ่งคราวนี้ทดสอบดูในรถว่าเป็นยังไงไปดูกัน ผ่านบททดสอบแบบน้ำจิ้มมาแล้วยังมีอีกคำถามหนึ่งที่คนยังถามกันมาตลอดว่าท่ออินเตอร์ขนาด2นิ้ว2นิ้วครึ่ง3นิ้วใหญ่เล็กมีผลในการรอรอบไหมสั้นหรือยาวมีผลไหมท่ออินเตอร์
โอ้ว่ามีผลนะพี่
ยังไง
อยู่ที่ปริมาณอากาศที่อยู่ข้างใน
ปริมาณอากาศเหรอแบมือได้เอาปริมาณไป
ใช่
หมายปริมาณอากาศ
โอเค
<laughs> น้องหมายถึงว่าปริมาณอากาศที่อยู่ข้างในถูกไหม
ใช่ ครับผม
สยามก็รู้บางทีไม่ต้องยาวกว่านี้ดิวะไปดูกันเป็นไงน้องนนท์จัดให้ยาวพอไหม
โอ้ยยาวเกินพอแล้วพี่แค่นี้
เอาต่อยสักหน่อยไหม
รถบรรทุกก็จะขอใช้แล้วพี่
<laughs> วันนี้มาทดสอบกันดูว่าท่ออินเตอร์ยาวแบบนี้นี่นะ
ออกจากเทอร์โบมานะ มานี่ ไปยูเทิร์นนู่นอนุสาวรีย์นะอนุสาวรีย์แล้วกลับมาใหม่ที่บางนานี่ มาบางนาใหม่อีกรอบนึง แล้วก็เข้าเครื่อง
อันนี้คือแบบยาวนะเอายาวเท่าไหร่ลองจับดูดิ นี่นะ ท่อฝั่งละ2 เมตรยาวพอป่ะนี่2 เมตรส่วนแบบสั้นจะเอาจากเทอร์โบคล่อมกลับมาฝั่งนี้เลยเหมือนเครื่องไดเรกอะไม่ต้องหาอินเตอร์เหมือนกันแล้วดูว่าการขับจะเป็นยังไงเดี๋ยวขับไปรถให้ดูว่า boost เบิร์ติดเหมือนกันหรือเปล่า
Round one. Fight!
โอเคครับรอบแรกก็จะลองแบบที่เป็นท่อแบบยาวนะดูว่าเป็นยังไง ติด boost ช้าเนี่ยกดเนี่ยไม่มาเลยเห็นปะเนี่ย ช้าเห็นปะดูวัด boost นะ เหนื่อยอ่ะ เห็นปะ รอบ2ท่อโคตรสั้นดูนะคือจากเทอร์โบออกมาที่เข้าเครื่องเลยเทียบกันให้ดูว่าความแตกต่างในการขับต่างยังไงไปดูกัน
Round 2, fight.
รอบ2นะครับรอบนี้คือเป็นท่อแบบสั้นนะสั้นจู๊ดเลยมาลองดูว่า feeling การติด boost จะฟาดต่างกันไหมดูกัน เห็นป่ะเข็มไม่ตวัดเลย นะ การติด boost ต่างกันนะครับ การออกแบบท่ออินเตอร์เราควรออกแบบท่ออินเตอร์ให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะท่ออินเตอร์แบบสั้นมีผลดีมากกว่าท่ออินเตอร์แบบยาวในทุกมิติไม่ว่าเป็นการติด boost ไวการทำ boost สูงสุดชนะทุกอย่างนะครับยิ่งไปกว่านั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยนี้ชอบมีคนไปซื้ออินเตอร์ที่เป็นแผงอะซื้อเฉพาะแผงเห็นป่ะแผงรังผึ้งอะอย่างเงี้ยซื้อมาเสร็จก็ต้องเชื่อมแผงต่ออย่างงี้ถูกป่ะอย่างงี้แล้วก็ต่อท่ออินเตอร์ไปอย่างงี้ถูกป่ะอันนี้เข้าใจได้แต่บางคนอินเตอร์แม่งยาวไม่พอไงไม่รู้ทำออกแบบไงไม่รู้ทำแท้งแบบเนี้ยยาวอย่างงี้แท้งนี่แท้งนะไม่ใช่ท่อนะแท้งอลูมิเนียมอะพับเป็นแท้งขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วก็ต่อท่อมาอย่างงี้ถามว่าการทำแท้งแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับการที่เราทดลองให้ดูทำท่อยาวปริมาตรแท้งเนี้ยเพิ่มปริมาตรของอากาศมาฟรีๆโดยไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดอินเตอร์ลูกเดียวกันเชื่อมแท้งแบบนี้กับแบบนี้แบบนี้คือได้ boost น้อยกว่าแน่นอนเพราะท่อมันยาวเพิ่มปริมาณอากาศเยอะขึ้นดังนั้นการทำแท้งแบบนี้คือการออกแบบที่ผิดผมบอกเลยว่าผิดแล้วคนที่ใช้อยู่ไปลองแก้ไขดูแล้วบอกเลยว่ารถขับกันคนละเรื่อง นะไปลองดู ทางบ้านท่อขวัญกับท่อดัดต่างกันยังไงอันนี้น้องนนท์เขาถามมานะท่อขวัญ <laughs> พี่ว่าคลิปนี้เราพิสูจน์ไปแล้วอะไม่ตอบแล้วกันว่าดีหรือไม่ดีไปดูเองย้อนดูนะข้อ2
ถ้าเปลี่ยนเทอร์โบแล้วต้องเปลี่ยนท่ออินเตอร์ด้วยไหม
จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ boost เยอะถ้าเกิด boost เกิน40แน่นอนให้เปลี่ยน
ค่าซ่อมบำรุงแตกต่างกันไหมจิกจิกหรือเปล่า โอ้ยเก็บ
มึงจุกจิกอะไรวะ
แล้วใช้ท่อขนาดไหนถึงจะแรงครับ
ก็แนะนำท่ออินเตอร์ส่วนมากก็เป็นแค่2นิ้วกับ2นิ้วครึ่งอยู่แค่ไซส์นี้ขึ้นอยู่กับรถด้วยบางครั้งจะใส่2นิ้วครึ่งมันใส่ไม่ได้มันติดไงถ้าเกิด3นิ้วถ้าเกิดไม่ใช่รถซิ่งจริงๆอย่าไปใส่มันรอรอบ
ส่วนตัวพี่ชอบแบบไหนครับ
ส่วนตัว ชอบอวบๆ34 What the fuck <laughs> โอเคสำหรับใครมีความคิดเห็นใครมีข้อโต้แย้งสยามกูรูเปิดกว้างแล้วอยากรู้อยากแลกเปลี่ยนความรู้กับทุกคนด้วยใครมีคอมเมนต์ต่างๆเคยเจอท่อควั่นที่มีข้างในเละเทะอยากเห็นอยากส่งรูปมาให้เราดูส่งมาเลยคอมเมนต์มาฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับ